สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ สวัสดีวันอาทิตย์ตอนบ่าย 2นะคะ ก็ แป้งนะคะ เป็นหนึ่งในแอดมินของ 2BFinancialPlanner นะคะ วันนี้ก็อยากจะมาแชร์ไอเดียที่ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ในการวางกลยุทธ์ช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ถือว่าปีนี้เป็นปีที่สาหัสมากของทุกๆคนนะคะ วันนี้ใครเข้ามาฟังแล้ว ช่วยกดทักทายกันหน่อยนะคะ ว่าทำอะไรกันอยู่นะคะ ก็อย่างน้อยจะได้เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ ทีมงานทุกท่านที่จะมาแชร์ไอเดียแล้วก็มาแบ่งปันความรู้กันนะคะ เอาล่ะ วันนี้เรื่องราวที่แป้งอยากจะนำเสนอเป็นเรื่องของการวางกลยุทธ์ทำไมเราถึงต้องแนะนำเรื่องของการวางกลยุทธ์ เหตุผลก็คือว่า มีตัวแทนประกันชีวิตที่ปรึกษาการเงินหลายท่านมากเลย ที่ inbox เข้ามาถามว่าไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนดี จะไปทำ Facebook ก็โอ้ยคนยิงโฆษณากันเยอะแยะมากมาย จะไป YouTube พี่ก็ไม่กล้าออกหน้ากล้อง จะไปทำเว็บไซต์พี่ก็ไม่รู้ว่าจะไปทำยังไง คือมันดูสับสนวุ่นวายไปหมด ตอนแรกเนี่ยเราคิดว่า สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับตัวแทนประกัน เพราะว่าทุกคนพูดเก่งขายเก่งกันหมดทุกคนใช่ไหม แต่คราวนี้พอมานั่งคิดดูดีๆ อ๋อ เรารู้แล้วว่าปัญหาที่แท้จริงเนี่ยมันเกิดมาจาก การไม่ได้กำหนด การไม่ได้ซูมเอาธุรกิจในส่วนด่านหน้าหรือว่าในส่วนการขายมาก่อน การซูมเอาคืออะไร การที่ไม่ได้เห็นภาพรวมว่าทิศทางของอุตสาหกรรมจะไปทางไหน สำหรับแป้งนะคะ โดยส่วนตัว เดี๋ยวใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยนะคะ สำหรับแป้งโดยส่วนตัวเนี่ย ออนไลน์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งช่องทางไม่ใช่ทั้งหมดของช่องทางนะคะ ออนไลน์เป็นเพียงหนึ่งช่องทางที่ทำให้เราเติมลูกค้ารายใหม่ เข้ามาสานสัมพันธ์จนกลายเป็น super fan หรือบางคนจะเรียกว่าเป็นฐานลูกค้ารายใหญ่ ของเราดังนั้นฟังดีๆนะออนไลน์ไม่ใช่ช่องทางหลักเพียงช่องทางเดียวเท่านั้นเพราะคุณไม่รู้เลยว่าในอนาคตเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นสมมุติว่าถ้าวันนี้โซเชียลมีเดียช่องทางที่คุณกำลังใช้ในการทำการตลาดเนี่ยมันเกิดล่มเกิดพลาดเกิดข้อผิดพลาดทางธุรกิจใดๆก็ตามทำให้เรา ไม่สามารถใช้ช่องทางนั้นได้เนี่ยคุณจะทำยังไงถูกไหมคะธุรกิจประกันเป็นธุรกิจที่ต้องอาศัยการถูกขายโดยมนุษย์ ไม่ใช่อยู่ดีๆจะมีคนอยากเดินมาซื้อถ้ามีคนอยากมาเดินมาซื้อนี่มันแปลว่าอะไรคะ แปลว่าธุรกิจนั้นนี่น่าจะ คนคนนั้นนี่น่าจะมีอะไรบางอย่างที่มากระทบถูกไหมคะดังนั้นธุรกิจประกันเป็นธุรกิจที่ อาศัยว่า เราต้องไปขายอ่ะเราต้องแทรกซึมเข้าไปในทุกๆชุมชนทุกๆ target size ที่เราอยากไปแต่คราวนี้จะถามว่าแล้วเราจะเรียนออนไลน์ทำไมล่ะออนไลน์เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้ลูกค้า search แล้วเจอเราที่ทำให้เราสามารถสื่อสารกับลูกค้าที่เราไม่รู้จักได้นะคะอันนี้เป็นไอเดียที่แป้งจะบอกเพราะหลายๆคน ล่าสุดมีเมื่อคืนนี้ได้คุยกับแฟนเพจท่านหนึ่งเขาพูดว่าเมื่อ5ปีที่แล้วเนี่ยเขาใช้ช่องทาง Facebook ในการขายตลอดแล้วก็ได้ลูกค้าตลอดแต่ทำไมช่วงหลังๆเนี่ยผลกระทบก็คือทำไมก็ถึงไม่ได้ลูกค้าแต่ว่าพี่เป็นคนที่ไม่ได้ชอบออกไปหาลูกค้าก่อนแป้งก็เลยบอกว่า มันน่าจะมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับธุรกิจนี้บางอย่างเพราะว่าตัวแทนประกันที่สามารถทำงานได้อย่างยั่งยืนระยะยาวเนี่ยเราถูกฝึกมาจากการเจอหน้าลูกค้าและการพูดคุยกันถูกไหมคะ แล้วออนไลน์ก็ตามมาทีหลังเราไง ออนไลน์ก็เลยทำให้เราสามารถใช้เว็บไซต์ในการคุยกับลูกค้าสามารถใช้ LINE ในการ contact สามารถใช้ Facebook ในการให้ข้อมูลใช้ YouTube ในการให้รู้ว่าเรามีตัวตนจริงๆดังนั้นมันจึงทำงานเกื้อหนุนกันแต่ทั้งหมดทั้งมวลท่านไม่สามารถเริ่มได้เลยถ้าท่านไม่รู้จักการวางกลยุทธ์วันนี้แป้งมีสไลด์มาฝากนะคะ สไลด์วันนี้จริงๆแล้วจะเป็นสไลด์ที่เอาไว้สอนในวันเสาร์อาทิตย์นี้เราจะมีคลาสวางกลยุทธ์แต่ว่าอยากจะให้ทุกท่านได้เห็นก่อนว่า หัวข้อที่อยากจะนำเสนอให้ทุกท่านได้เห็นเป็นไอเดียกันเนี่ย มันคือกระบวนการทำงานในยุค 2020 และจากนี้เป็นต้นไปละกันเหตุผลก็คือว่า เมื่อก่อนเนี้ยก่อนที่เรายังไม่มีโควิดหรือพฤติกรรมของมนุษย์ที่ยังไม่ได้เปลี่ยนไปเนี่ยค่ะ เราทำงานโดยการเจอลูกค้า วันหนึ่งเราค้นพบว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้พฤติกรรมของคนเปลี่ยนไปคนเสพโซเชียลมีเดียมากขึ้นเอ๊ะถ้าเราไม่ปรับตัวมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะแปลว่าเราจะ ไม่สามารถคุยกับลูกค้าในเรื่องเดียวกันได้ละกันในธุรกิจเราเนี่ยจริงๆแล้วทุกคนมีความเป็น entrepreneurship นะคะมีความเป็นผู้ประกอบการ ดังนั้นสิ่งที่แป้งอยากแชร์ไอเดียก็คือ ถ้าคุณอยากที่จะเชี่ยวชาญในธุรกิจประกันตามกลุ่มลูกค้าที่คุณสังกัดคุณจะต้องวางกลยุทธ์เป็นทั้ง6ขั้นตอน ขั้นตอนที่1เป็นเรื่องของการรู้จักลูกค้าหรือเราเรียกว่า persona persona คืออะไร ถ้าคุณเจอลูกค้าที่อยู่ข้างหน้าคุณรู้ว่าเขาเป็นผู้ประกอบการคุณจะคุยอะไรกับเขาถ้าคุณไม่ได้เตรียมตัวการขายที่ปิดการขายได้อย่างเฉียบคมไม่มีฟลุกนะคะทุกคนล้วนผ่านการเตรียมตัวและวางกลยุทธ์เข้าสู่กระบวนการขายทั้งนั้นนะคะดังนั้น persona ที่ดีคือการทำการบ้านมาก่อน การทำการบ้านเพื่อดูสิ่งนี้เรียกว่าเดี๋ยวต่อไปท่านจะชิน ดูข้อมูลลูกค้า จนคุณได้ข้อมูลที่เป็น insight ของลูกค้าดูลูกค้าก่อนนะ persona ดูลูกค้าไม่ได้ดูแค่ระดับพฤติกรรม แต่ดูในระดับ กระบวนการคิดของเขาว่าเขาคิดอะไรนะคะถ้าใครฟังอยู่ช่วยจดเลยนะ persona ลูกค้า persona ของตัวเองเราเชี่ยวชาญด้านไหนเก่งด้านไหน และมีความสามารถในการนำเสนอสินค้าอะไรที่ลูกค้าส่วนใหญ่ ที่อยู่ในพอร์ตของเราเขาเชื่อมั่นในเราเช่นบางคนบอกว่าเป็นคนที่ทำเรื่องของภาษีลูกค้าได้ดีลูกค้าส่วนใหญ่เป็นลูกค้าที่มีมาจากกระบวนการการวางแผนภาษีซึ่งท่านต้องเตรียมตัวแล้วเพราะว่าไตรมาสที่4เป็นไตรมาสที่คนตามหาสินค้าเพื่อลดหย่อนภาษีถูกไหมคะท่านจะเตรียมตัวสร้าง persona ตัวเองได้ยังไง วิธีการก็คือท่านจะต้องโพสต์หรือว่าเจอหรือว่าพูดคุยกับลูกค้าหรือมีชุดกระบวนความคิดที่ทำให้ท่านสามารถคุยกับลูกค้าเรื่องนั้นได้อย่างเชี่ยวชาญนั่นก็คือ persona ของตัวเอง persona ขององค์กรคืออะไร persona ขององค์กรคือองค์กรของเรามี product champion อะไร มี product champion อะไรมีจุดอ่อนและมีจุดแข็งอะไรรวมไปถึงบริษัทอื่นๆที่มีสินค้าคล้ายเคียงกับเราเขามีจุดอ่อนจุดแข็งอย่างไรนำไปสู่กระบวนการสร้างโอกาสในการขายโดยการเห็นช่องว่างของแต่ละองค์กรซึ่งท่านมีความจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้เรื่องนี้ไปพร้อมๆกันนะคะกระบวนการที่2ที่เป็นส่วนหนึ่งของการวางกลยุทธ์คือท่านจะต้องมองเห็นปัญหาของลูกค้า จาก persona ที่ท่านเอามา ท่านจะต้องมองเห็นไทม์ไลน์ในชีวิตของเขาว่าในอดีตเขาได้สั่งสม asset ของเขาไว้เท่าไหร่ เขากำลังจะขยายหรือกำลังจะไปลงทุนอะไร กำลังจะมีความเสี่ยงใดๆที่จะเกิดขึ้น สามเหลี่ยมทางการเงินเป็นแค่ priority หรือลำดับความสำคัญในการวางแผนการเงินลูกค้า แต่สิ่งที่ทุกท่านต้องเรียนรู้คือ ไทม์ไลน์หรือว่าเส้นเรื่องในชีวิตของลูกค้าว่าเขาจะเกิด เขาเรียกอะไร relationship หรือความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนไป เช่น บางคนแต่งงาน คนมีลูก คนมีครอบครัว คนกำลังจะเกษียณ ท่านจะต้องเข้าใจว่าปัญหาแต่ละช่วงเวลาของ ผู้ซื้อที่อยู่ตรงหน้า ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์ คืออะไร ดังนั้น คนที่ขายออนไลน์แล้วรู้สึกว่าทำไมลูกค้าไม่ trust ทำไมลูกค้าปิดการขายไม่ได้ เพราะว่าท่านไม่ได้ให้มุมมองที่ทำให้เขาเห็นไทม์ไลน์ของการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเขา ท่านจะต้องส่งข้อมูลบางอย่างให้กับเขาในการที่ให้เขากรอกข้อมูลให้ท่านนะคะ ดังนั้นเนี่ยทั้งหมดเป็นเรื่องของการวางกลยุทธ์ที่แป้งอยากจะนำเสนอไอเดียละกัน อันที่ 3 เป็นเรื่องของ customer experience จริงๆแล้วในส่วนของ customer experience เนี่ยเป็นส่วนที่แป้งทำให้กับธุรกิจอื่นๆอยู่แล้วว่า customer experience คือประสบการณ์ของลูกค้ากับสินค้าหรือบริการของเราเนี่ยเขามีแบบไหน รวมไปถึงเส้นเรื่องหรือการเดินทางของลูกค้าเป็นยังไง เราถึงจะนำเสนอข้อ 4 1 2 3 4นำเสนอข้อ 5 เป็นเรื่องของเครื่องมือที่ใช้ว่าเราจะใช้เครื่องมือที่เหมาะสมยังไง เดี๋ยวแป้งอธิบายทีเดียวเลยนะ เครื่องมือที่เหมาะสม บางคนใช้ Line OA ในการ contact ลูกค้า บางคนใช้โทรศัพท์ บางคนใช้ SMS บางคนอีเมลไปแจ้งเตือน จริงๆแล้วทั้งหมดทั้งมวลคือ การตลาดออนไลน์ถูกไหมคะ การตลาดออนไลน์ไม่ใช่เรื่องของ Facebook การตลาดออนไลน์ไม่ใช่เรื่องของการทำคลิปที่ดีมากๆ การตลาดออนไลน์ไม่ใช่เรื่องของการใช้ไฟใช้แฟลชแต่งหน้าแต่งตาให้สวย การตลาดออนไลน์เป็นเรื่องของการนำเสนอตัวคุณนั่นแหละ เพื่อช่วยขยายช่องทางในการสร้าง awareness หรือการรับรู้ต่อตัวคุณ คุณต้องขายตัวคุณให้ผ่านก่อนนะ การรับรู้ต่อสินค้า การรับรู้ต่อบริการ และความง่ายเพื่อนำไปสู่การตัดสินใจที่จะเลือกสินค้าของคุณ ความง่ายเป็นปัจจัยสำคัญมาก นอกจากความง่ายตอนนี้ยุคหลังโควิด คนคำนึงถึงเรื่องของความเร็ว ความเร็วในการส่งเคลม ในการทำธุรกรรมหรือว่าการอธิบายบางอย่างให้กับลูกค้าไป องค์กรกลางถึงมีระบบ face to face ถึงมีมาตรฐานอะไรมา support เพื่อทำให้เราสามารถใช้ดิจิทัลร่วมกันได้มากขึ้น แป้งพูดเมื่อกี้พูดไปแล้วตอนแรก แป้งไม่ได้มีความเชื่อเรื่องของการปิดลูกค้ารายใหญ่จากออนไลน์เพียงอย่างเดียวนะ แต่แป้งมีความเชื่อว่าคนที่เขามีปัญหาเขากำลัง search อยู่ และการที่เขาเข้ามาเจอเราทำยังไงให้เขาสามารถปฏิสัมพันธ์หรือสื่อสารกับเรา จนนำไปสู่กระบวนการสร้าง trust หรือการสร้างความไว้วางใจ นั่นก็คือคุณต้องไปเจอตัวค่ะ คุณต้องไปเจอตัว ไม่งั้นคุณจะไม่มีโอกาสได้เบี้ยปีต่อเลยนะ เพราะเขาไม่รู้จักคุณไงเขาก็เปรียบเทียบไปเรื่อยๆ ถูกไหมคะ ดังนั้นลูกค้าที่ถือว่าเป็น Blue Ocean ของคุณนะเป็นลูกค้าของคุณแล้วเขาไม่มีทางเป็นคนอื่น คุณต้องไปเจอตัวเขา แต่ออนไลน์ทุกวันนี้ออนไลน์เติมลูกค้ารายใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ recruit หรือว่าไม่ว่าจะเป็นการขาย เราโดยเฉพาะเรื่องของการ recruit เนี่ย เรามีหน้าที่เลือกคุณสมบัติของตัวแทนใหม่ว่าที่ตัวแทนของเรา ที่ถูกจริตกับเรานะเพราะแป้งมีความเชื่อของการเลือกคนที่ถูกต้องเข้ามาทำงาน เลือกคนที่ถูกต้องเข้ามาและชีวิตเราจะสบายในระยะยาว อันนี้ต้องกล้าบอกเลย ทุกคนเราดูกันอยู่10กว่าคนนี่มีใครทักทายกันได้นะคะ เราจะได้อธิบายเผื่อว่าท่านไหนที่ฟังเราไม่เข้าใจเนี่ยสามารถที่จะแชร์ประสบการณ์หรือแชร์ไอเดียได้อ่ะเดี๋ยวแป้งให้มาดูนะว่ากระบวนการ customer experience กระบวนการ customer journey แล้วก็เครื่องมือเนี่ย เวลาแป้งสอนแป้งสอนยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวให้ดู นี่คือสไลด์ที่สอน โหดไหมแต่ว่าเราอยากให้ทุกคนทำเวิร์กช็อปกับเรา ดังนั้นเราก็คิดขึ้นมาได้ว่ามันจะต้องมีความน่ารัก มันจะต้องมีเวิร์กช็อปที่ทำให้ทุกคนเห็นภาพ ในยุคปัจจุบันนี้ค่ะ คนจะจำภาพและการสื่อสารด้วยภาพนั้นน่ะเป็นการสื่อสารที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีจังเลยอ่ะ อยากได้แบบนี้ได้ไหม อยากชอบการทำ ไดอะแกรมแบบนี้มากเลย ซึ่งในคลาสเดี๋ยวแป้งจะ มีของขวัญมีโบนัสพิเศษให้ละกัน ให้ทุกคนเอาไปสื่อสารต่อยอดกับลูกค้าได้ด้วย workbook ในลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้ทำให้ลูกค้ารู้สึก happy ที่ได้ใช้บริการเรา เพราะเราแตกต่าง อันนี้เป็นเรื่องของกระบวนการเกือบสุดท้ายและเป็นเรื่องของการสร้าง customer retention นั่นก็คือการให้ลูกค้าบอกต่อการให้ลูกค้าซื้อซ้ำแต่จะเห็นนะคะว่าวิธีการสร้าง customer journey หรือการสร้างประสบการณ์ลูกค้า แป้งจะทำแบบนี้ แป้งจะทำเป็นรูปภาพ แล้วแป้งก็จะดูว่าเขาใช้เครื่องมืออะไร อย่างที่เห็นกราฟไหมคะ กราฟเนี่ยจะทำให้เห็นว่า คุณใช้เครื่องมืออะไร หรือลูกค้าใช้เครื่องมืออะไรในการติดต่อสื่อสารกับคุณ ภาษาการตลาดเรียกว่าการวางกลยุทธ์แบบ touch point คือเขาจับอะไรบ้าง เขาจับโทรศัพท์ในการ search เขา search หาข้อมูลคอมพิวเตอร์ หรือเขาโทรคุยกับคุณ ตอนที่เขาโทรคุยเขารู้สึกยังไง เป็นเรื่องประสบการณ์อย่างเดียวเลยนะ ถ้าเป็นคุณ คุณรู้สึกยังไง และถ้าเป็นคุณคุณสามารถนำเสนออะไรเพื่อทำให้เขารู้สึกดีขึ้นได้ไหมมันแปลว่าทุกอย่างจะมีกระบวนการและขั้นตอนและวิธีคิด มีประโยคอะไรไหมที่ทำให้เขารู้สึกสบายใจนั่นคือเราจะมาทำเวิร์กช็อปกันกระบวนการแบบนี้จะอยู่ในช่วงเวลา2วันที่แป้งมั่นใจว่าถ้าเราได้มาเจอกันวันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะแป้งจะฉายภาพให้คุณเห็นแบบ serious play คือเราจะเน้นเวิร์กช็อปเน้นการเล่นกันนี่แหละแต่เป็นการเล่นแบบวิธีคิดซึ่งข้อดีคือจะทำให้คุณเอาไปส่งต่อให้ลูกค้าได้โดยตรงเอา mapping แบบนี้ไปส่งต่อให้ลูกค้าได้โดยตรงหรือเอา mapping แบบนี้ไป train ทีมงานคุณต่อเมื่อก่อนเนี้ยเราจะพูดว่าเซลล์ที่เก่งนี่เราโคลนนิ่งไม่ได้แต่ถ้าท่านได้เรียน2วันเนี่ยท่านจะค้นพบว่าการวางกลยุทธ์ที่โคลนนิ่งได้และส่งต่อให้กับทีมงานท่านได้เนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกบริษัทเขาใช้กัน โคลนกลยุทธ์ที่ดีต้องสามารถแปลงออกมาเป็นข้อมูลเชิงประจักษ์ได้และสามารถวิเคราะห์สิ่งนี้เรียกว่า customer journey มันเกิดมาจากการที่เราได้ persona ตั้งต้นเมื่อกี้นี้ที่แป้งบอก persona ลูกค้าเดี๋ยวให้ดู บางคนเพิ่งตามมา ที่แป้งบอกว่ามันเกิดมาจากกระบวนการคิดว่ากลุ่มลูกค้าของเราเป็นใครจุดแข็งจุดอ่อนของเราเป็นอะไรบริษัทเราเป็นอะไรสิ่งที่เรานำ persona มาวิเคราะห์ทำเป็นลาย ทำเป็นกรอบทำเป็นรูปภาพเชื่อไหมคะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ของธุรกิจประกันแต่แป้งจะบอกว่าในธุรกิจอื่นๆเราทำแบบนี้เพื่อวิเคราะห์หาความแม่นยำของกลุ่มลูกค้าที่เรามีความเชี่ยวชาญเขาทำกันเป็นเรื่องปกติ เขาทำกันเป็นเรื่องปกติเรากำลังจะหยุดคิด2วันเพื่อวางไทม์ไลน์ของธุรกิจเราในอนาคตตลอดทั้งปี บางคนเรียกว่าบางคนก็คุยกับแป้งบอกว่าเอาสิ่งนี้ไปทำใน year plan ได้ไหมแป้งบอกเอาไปทำเลย เพราะประสบการณ์การทำงานในเรื่องของการวางกลยุทธ์เป็น10ปีของแป้งแป้งค้นพบว่า ธุรกิจที่ไร้กลยุทธ์เสมือนเรือที่ไม่มีทิศทางไม่มีหางเสือเลยคุณจะทำแบบ day by day คือตื่นขึ้นมาไม่รู้จะหาใครไม่รู้จะไปทำอะไรเพราะคุณไม่มีเป้าหมายที่จะไปตั้งไว้ว่าเราจะไปยังไงแล้วกลยุทธ์เราควรเป็นอะไรเราไม่มีข้อมูลที่มันออกมาเป็นรูปเป็นร่างเป็นรูปเป็นร่างสำหรับ2วันนี้นอกจากการใช้ journey ลูกค้าแล้วการใช้อินโฟกราฟิกสวยๆแล้วยังนำไปสู่กระบวนการใช้ Post-it ในการสื่อสารกัน เราจะมองเห็นออกมาเป็นเส้นเรื่อง จนไปสู่กระบวนการที่เราบอกว่าเวลาที่เราวิเคราะห์ฝั่งการตลาดเวลาวิเคราะห์กระบวนการขายเราจะวิเคราะห์แบบละเอียดมากว่าคนกลุ่มนี้ถ้าเขาเป็น investor เขามีพฤติกรรมการ search สินค้าการเงินการลงทุนยังไง คนกลุ่มนี้ถ้าเขาเป็นแม่บ้าน เขาจะมีพฤติกรรมการ search สินค้าประกันเพื่อลูกน้อยของเขาด้วยวิธีแบบไหน อันนี้คือกระบวนการก่อนการขาย เพื่อนำไปสู่การวาง communication strategy อันนี้คือ sales process แล้วนะ เพื่อนำไปสู่กระบวนการวางการสื่อสาร ว่าเราจะสื่อสารเขาด้วย point ไหนบ้างนะคะ จริงๆแล้วทั้งหมดเนี่ย ถามว่ามันเป็นเรื่องใหม่ไหม เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่เราทำกันมาจนชินแล้ว แต่ว่ามันปรับเปลี่ยนใหม่ในยุคที่ดิจิทัลกับคนต้องทำงานคู่กัน ไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่ง จริงๆแล้วสำหรับแป้งนะ มันขาดกันไม่ได้หรอก เพราะว่าเราก็ใช้ไลน์ติดต่อคุยกับลูกค้าถูกไหมคะ เราก็ไปตามหาข้อมูลลูกค้าผ่านทาง Insight เนอะ ผ่านทาง Facebook ผ่านทางสื่อโซเชียลต่างๆ หรือบางทีเราก็สร้างทีมงาน เราก็สร้างความสัมพันธ์ สร้าง branding ของตัวเอง ผ่านอะไรคะ ผ่านรูปภาพในโซเชียลมีเดียต่างๆ ท่านเห็นไหมคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะ มันคือความสัมพันธ์ที่มันแทบจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แต่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดคิดว่าออนไลน์ทำก็ได้ไม่ต้องเจอลูกค้าสำหรับแป้งไม่ใช่ ออนไลน์ที่คุณจะเก่งออนไลน์ได้ก็ต่อเมื่อคุณเข้าใจลูกค้าที่อยู่ตรงหน้ามากพอ แปลว่าคุณอาจจะเคยมีประสบการณ์การขายแบบตัวต่อตัวมาก่อน หรือคุณสามารถทำวิเคราะห์ลูกค้าในระดับ Customer Insight ในระดับที่เข้าใจพฤติกรรมเขาได้มากพอ คุณถึงนำเสนอกระบวนการขายได้ และสุดท้ายสิ่งที่แป้งสอนเป็นเรื่องของ Loyalty Program Loyalty Program คืออะไร ท่านจะกลับไปขายซ้ำเขาด้วยเหตุผลอะไร ท่านจะกลับไปขอต่อรายชื่อเขาด้วยยุทธวิธีไหน อันนี้เป็นเรื่องซีเรียสนะ ซีเรียสแปลว่าอะไร แปลว่าไม่ใช่ทุกคนที่สามารถประสบความสำเร็จได้ว่าขอต่อรายชื่อ ขอต่อรายชื่อ เอ้ย คิดมุกไม่ออก ซึ่งเนี้ยเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนบอก แป้งให้ดูต่อว่า สไลด์ที่เราจะได้เห็นกัน อันนี้เป็นสไลด์ที่ทุกท่าน อันนี้เป็น workbook ที่ทุกท่านจะได้หลักสูตรนะคะ เราจะได้เห็นกันว่า คนหนึ่งคนจะขอต่อรายชื่อหรือขอ refer ลูกค้าเนี่ย journey หรือไทม์ไลน์ลูกค้าจะออกมาแบบไหน เขารู้สึกยังไงกับเรา ดีหรือไม่ดี เอาแบบในมุมของเราแล้วกัน ว่าเราเคยเจอเหตุการณ์ที่มีการเคลมเกิดขึ้น และการเคลมล่าช้า ติดต่อตัวแทนไม่ได้ เขาจะรู้สึกอะไร แล้วเราจะแก้เกมแบบไหน แป้งแค่จะบอกว่า กระบวนการขายทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย การสร้าง retention หรือการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าในระยะยาว ยากที่สุด นี่คือเหตุผลว่าทำไมธุรกิจประกันถึงคงยังต้องมีตัวแทนประกัน เพราะเราสามารถแทรกซึมเข้าไปได้ในทุกอนูทุกชุมชน ทุกตลาดทุกซอกซอยถูกไหมคะ ถ้าจะมีแต่นักวางแผนการเงินเนี่ย เวลาที่คนจะวางแผนการเงินก็ต้องใช้เงินในการวางแผน แต่ตอนนี้ค่ะ ถ้าเรามีแต่นักวางแผนการเงินเราไม่มีตัวแทนประกันสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ คนจะ ไม่มี protection ไม่มีอะไรที่มาปกป้องความเสี่ยงเขาในยามที่มันเป็นยุคข้าวยากหมากแพงเนอะ เพราะคนก็จะรู้สึกว่านักวางแผนการเงินมันไกลตัวไปแล้วทำยังไงให้ตัวแทนประกันอยู่ได้อย่างมีคุณค่าแล้วก็เก่งขึ้นทั้งหมดทั้งมวลเป็นเรื่องของการวางกลยุทธ์ที่จะถูกใช้ในธุรกิจประกัน คือกลยุทธ์ที่ใช้ทั้งมนุษย์และใช้ทั้งดิจิทัล ผสานกันไปแป้งกล้าบอกว่ามันเป็น long game มันเป็น long game มันไม่เร็วแต่คุณไม่ทำไม่ได้ เพราะว่าอย่างน้อยคุณ contact กับลูกค้าผ่านไลน์เนาะ คุณ contact กับลูกค้าผ่านไลน์คุณโพสต์สิ่งที่คุณประชุมสิ่งที่ลูกค้าเคลมมีความรู้สึกว่าสบายใจจังเลยคุณช่วยลูกค้าเคลมได้ คุณเริ่มขยายช่องทางเว็บไซต์แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันคือจิ๊กซอว์ที่มาปะติดปะต่อกันนะคะคุณจะต้องเห็นภาพรวม zoom out ก่อนว่าคุณอยู่ณจุดไหนแล้วคุณก็ zoom in ลงไปทีละจุดอันนี้เป็นที่มาว่า นี่เป็น หลักสูตรที่แป้งเป็นอาจารย์สอนหลักในเวิร์กช็อปเสาร์อาทิตย์นี้ละกัน และแป้งก็จะอธิบายให้ฟังว่าทิศทางจากนี้ไปเนี่ยคนจะนำกระบวนการขายโดยที่ใช้เครื่องมือของการรักษาฐานลูกค้าเก่า ใช้ connection ของตัวเองและขยายฐานลูกค้าใหม่ผ่านออนไลน์โดยที่เรายังคงต้องไปปิดอยู่นะ ถ้าสังเกตดูทุกท่านจะเห็นว่าการขายออนไลน์อย่างเดียวโดยที่ไม่เจอตัวเลย success rate น้อยมากนะคะ success rate retention rate น้อยมากลูกค้าเก่าซื้อซ้ำน้อยมากแป้งกล้าบอกเลยแป้งมี data ทั้งหมดที่อยู่ในมือเราค้นพบว่า เนอะเพราะสุดท้ายค่ะสินค้าประกันเป็นสินค้าที่อาศัยคำว่า trusted advisor ลูกค้าที่ เขาจะยอมซื้อกับเราเพราะเขาไว้วางใจเราเขาเห็น performance ของเราทั้งปีเขาเห็นว่าเขาได้คุยกับมนุษย์จริงๆเพราะฉะนั้นกลยุทธ์พวกนี้ อันนี้ตอบโจทย์ได้ว่าถ้าท่านทำออนไลน์อย่างเดียวท่านจะไม่ประสบความสำเร็จมันต้องคู่กันไปนะคะท่านจะต้องเก่งขึ้นในทุกๆธุรกิจที่ท่านทำอยู่ละกันซึ่งธุรกิจประกันเป็นธุรกิจที่มีความซับซ้อนเนื่องจากว่าต้องใช้มนุษย์ในการอธิบายแล้วก็ต้องเข้าใจมนุษย์ที่อยู่ตรงหน้าในฐานะลูกค้าว่าตอนนี้เขามีปัญหาอะไรมีความกังวลใจเรื่องอะไรและมีเป้าหมายอะไรทั้งหมดทั้งมวลเป็นเรื่องของกลยุทธ์ละกันก็ขอใช้เวลาประมาณ20กว่านาทีนี้ในการอธิบายหลักสูตรว่าทำไมไตรมาสสุดท้ายก่อนสิ้นปีเพื่อนำไปสู่ year plan ของเราเรามีความจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้กลยุทธ์ ซึ่งเป็นกลยุทธ์ฐานตลาดใหม่ในยุคของโควิด พฤติกรรมลูกค้าเปลี่ยนไปจึงมีความจำเป็นต้องปรับกลยุทธ์ให้รวดเร็วและทันลูกค้านะคะ ก็ ถ้าใครสนใจเสาร์อาทิตย์นี้แป้งมีจัดที่โรงแรม Holiday Inn 2 วันนะคะ ซึ่งราคาหลักสูตรพร้อม manual พร้อม workbook และของแถมอีกเต็มเลย ไม่บอกแล้วกันว่าของแถมมีอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าคิดว่าท่านคุ้มค่าแน่นอนในราคา 8,900 บาทนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์เป็น weekend ที่ท่านจะได้ประโยชน์ แล้วก็ได้เห็นทิศทางที่ชัดเจนในแบบเป็นข้อมูลเชิงประจักษ์ แป้งจะไม่ใช้แบบแรงบันดาลใจอะไรไม่มีเลยนะ เป็นข้อมูลเชิงประจักษ์ เป็น year plan จริงๆ เป็นแผนงาน เป็นกลยุทธ์ของท่านจริงๆ เพื่อท่านเอาไปปรับใช้กับตัวท่านเองและทีมงาน แล้วชีวิตของการได้วางแผนเนี่ยมันจะง่ายขึ้น เพราะคุณ serious play serious play กับแผนของคุณตั้งแต่ต้นนะคะ ก็หวังว่าเราจะได้เจอกันนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามในช่วงเวลาประมาณ 20 นาทีนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ